สวัสดีค่ะ สำนักพระราชวังเคนซิงตันได้ออกแถลงการณ์เรื่องแคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารีแห่งสหราชอาณาจักร เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาล เดอะลอนดอนคลินิก เพื่อทรงรับการผ่าตัดที่ช่องพระนาภีหรือช่องท้อง ซึ่งการผ่าตัดผ่านไปด้วยดี โดยจะประทับพักฟื้นพระวรกายที่โรงพยาบาลประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปพักฟื้นพระวรกาย ณที่ประทับต่อ ซึ่งตามการถวายคำแนะนำของคณะแพทย์ จะทรงงดพระราชกรณียกิจสักระยะหนึ่ง จนถึงช่วงหลังเทศกาลอีสเตอร์